สวัสดีตอนเช้าค่ะทุกคน สวัสดีพี่น้องตอนเช้า มื้อนี้เตยล่าเสร็จแล้ว เพลงสุดท้ายแล้ว แจ๊คกี้ลงมาเก็บของเรียบร้อยแล้ว มื้อนี้เฮาเดินทางกันไปต่อที่ อำเภอเมือง จังหวัดบุรีรัมย์นะคะ ออกจากบ้านไก่นาไก่ฟ้า แล้วไปต่อกันที่บุรีรัมย์ พี่น้องอยู่บุรีรัมย์อย่าลืมมาให้กำลังแรงใจหมอลำใจเกินร้อยนะคะ จากดินแดนอารยธรรมตะกาศิลา สิพามาเบิ่งความขาว ความสวยของพระเอกนางเอก ตอนเช้า เช้าขนาดนี้หมู่เจ้าว่าเขาเจ้าสิงามส่ำใด เกือบ 7 โมงเช้าเอาพี่น้อง หัวหน้าพาเต้ยลาฮอดเกือบ 7 โมงเช้า แล้วหมู่เจ้าว่า พระเอกนางเอกสิขาวส่ำใด สิสวยส่ำใด บ่เขียวเด้ ขาวค่ะพี่น้องค่ะ เพราะว่าหมอลำใจเกินร้อยคือใจเกินร้อยแท้เลย เดินทางไม่ไกลค่ะวันนี้ จากบ้านงาน บ้านงานนี่ไปงานก็แค่ 130 กว่าโล แต่แจ๊คกี้สิกลับเมือนอนบ้านสารคาม กะจากบ้านสารคามไปงานก็แค่ 140 กว่าโลนะคะ มาแล้ว เพลงนางเอกมาแล้ว นางเอกหนูนาวัชราภรณ์ ลงมาก่อน โอ้ย มีแต่ผู้ขาวๆ พี่น้อง เบิ่งกันนะ ความขาวของหมอลำ เช้ามากะขาว สวย งามเหมือนเดิม ไม่มีความแก่ มีแต่ความสดสวยงดงาม <coughs> เช้ามายิ่งสวย ยิ่งผุดผ่องเป็นยองใย งาม สวย โดยเฉพาะยายหยีวันนี้หมานจังเลยอ่ะ
ออนไลน์จากคุณแม่นะคะ
หมานตลอดเลย ผู้อยากซื้อยาหยีเด้
ขอบคุณแม่วิไลนะคะ แม่ครูนี่แล้วก็แม่ทองสุกออนไลน์มาให้แล้วก็มาหน้าเวทีด้วย
ป้าด แม่ทองสุกก็ได้เอาหมาน ผู้น่ะพระเอกตากับหมาน โอ้ มีแต่ผู้หมานหมาน โอ้ สะออนเนาะ
เอ้ย หอมอีหยังสู
หอมปิ้งไก่ หอมแต่เดือกๆ ปุ่น เจ้าหัวก็หอมที่เขาปิ้งแต่เดือกๆ ปุ่น
จะกินปิ้งไก่ จะกินกี่โมง
เออ วันนี้ไปไหนต่อ
ไปบุรีรัมย์ครับ
ไปนะคะ เจอกันค่ะ
บ๊ายบายค่ะ